ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ก็เนี่ยครับป้ามาตีพึ่งครับวันนี้ อยู่ไม่รุ่งครับเจอไว้ร่องรังครับ อีกรังนึงครับโต๊ดไปเรื่อยๆนะครับก้นลงนะครับช่วงนี้ไม่ได้ตีเลยครับ ก้นลงทุกวันครับกว่าหลันกว่าร่องครับไม่ได้ตีเลย นี่ครับรังนี้ครับอยู่ต้น น่าจะเป็นต้นลูกตองครับ นี่ครับใต้เลยตึงๆเลยครับ การมาครับสังเกตเลยนะครับตี มีตัวโกนะครับลูกกระเต็มดีนะครับ ต้นไปบ้างแล้วครับปล่อยจื้อไว้นั่นแล้วครับรังนี้ครับนอกก่อนวน้ำครับอู้หูมาหน่อยครับเดี๋ยวปุ้งแขวกันเลยครับนะครับเล่นครับ เนี่ยครับบุกน้อยๆครับ กบกาเนี่ยครับควันก็ตาม น้อยครับปวดได้ครับปวดพึ่งอยู่ตามครับตามมาครับ อ่าครับผมหัวน้ำกับปิดตาช่วยนะครับ เนี่ยครับคนหัวน้ำช่วยกับรังนี้ช่วยกับรังไม่ใหญ่ครับแต่คนหัวน้ำดีครับ ปิดตาครับตามมาตลอดจริงไหมไม่รู้ครับเดี๋ยวแกเลยครับตรงนี้ครับ บังครับโอเคครับอ่าครับผม ผมไปแต่งเอาอีกนึงครับน้ำว่านก็ออกมาแล้วครับนั่นนะครับตีปิดตาอย่างนั้นครับ ช่วยครับคนหัวน้ำ ช่วยรังครับเนี่ยส่วนหลังตอนช่วงช่วงหลังนี้ครับเนี่ยครับเต็มดีครับ ช่วยกับรังนี้ เนี่ยครับคนหัวนำกันช่วยกับรังการมาเย่ครับ ประมาณเม็ดหนึ่งครับ คนนี้มาเย่ครับรังเย่ครับไม่กระไรตีครับโยป่าเก๋ไว้ครับชุ่งๆครับ ต้องกล่าวให้ก้นแรงก่อนครับผมมันขึ้นไม่ได้ต้นไม้เบลือนครับอันนี้ต้นต่ำๆอันนี้ครับตีได้ครับตรงก้นต่อกันดีครับ ปล่อยมันอยู่ไม่ชุ่งครับ เดี๋ยวผมตั้งกลองก่อนนะครับต้องตัดครับเอายาครับ ใต้กันตัดกันไม่ได้ครับผมตื้อกลองครับทำยากมือเดียวครับ อ่าครับผมมาจุ่งกันต่อครับตั้งกลองได้เลยครับเดี๋ยวก็เนี่ยครับกบเม็ดควันแล้วครับคนเก๋กว่านักมาแล้วไม่กันมีควันแล้วครับ เดี๋ยวจุดกบควันครับพึ่งกันลบมาเลย มากกว่านั้นนิดนึงเดียว ผมกำเอาหน่อยครับก่อน เดี๋ยวก็โป้ใจครับโป้ตึ้งอย่างพึ่งครับ จุดไหนครับใบตองครับ นี่ครับ ควันอุ้ยนะครับ ร้อนร้อนครับร้อน ผมมีควันน้อยๆก็ได้ครับดังวันนี้ ยังไม่จุ้งครับผมมีควันครับ อย่างนี้ครับ ทำจะดวกจะใบเราครับยังทำตามครับ เอาตีรถไว้ครับผม ขอบกระดับมากับยึดครับ ต้องมีควันก่อนครับตัวบูครับ รถไปครับต้องมีควัน นี่ครับผมคุยกันได้ครับ มีควันบ้างครับโบกก็ได้ครับ ถ้ามีควันด้วยก็อย่างโบกครับอันตราย ควันบ่มีครับก็โบกได้ครับ กำมาน้อยๆครับ ต่ำๆครับ ผมตัดรังก่อนครับ พอรังไม่รุ่งครับรังวันนี้เราต้องตัดรังก่อนครับเราไม่อยากครับ นี่ครับฟาดครับ วันน้ำฟาดที่รังอะไรครับรังวันนี้ ก็นะครับอย่างนี้ครับตัวมันป่าไปจุ่มกับน้ำว่านครับ ผมกับกบไม้ควันแล้วครับ <laughs> จุดแล้วครับ อย่างก้นมะนาวครับช่วยกับก้นมะนาว นี่ครับผมเป็นควันนะครับ ควันไอ้โปหลายตัวพึ่งได้นะครับ นะครับก็ตัดครับ กบเม็ดควันเลยครับ มาจุงครับ ตัดเป็นกินเยอะนะครับ ติดตาด้วยครับอย่างนี้ อ่าผมตัดได้แล้วครับ เดี๋ยวครับหลังจากตรงนี้ตัวฟื้นมันมาตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมไปให้แดนไปหลังครับ อ่าครับ ตัดเสร็จเลยนะครับนี่ครับมีตัวพึ่งบินวนอยู่มาครับเนี่ยครับ ก็ได้นะครับป้องกันกันบ้างครับหน้าเบื่อเบื่อในจับพึ่งครับ รถไปครับช่วงนี้กว่าหลันกว่าได้ครับ เตือนกันบ้างครับ จับพึ่งก็ปลดไปก็ติดไอ้มีควันนะครับนี่ก็ผมมาไม่ควันครับติดตำเรือ เนี่ยครับเลยครับโหลกันในไก่ตัวมันครับ กาก็นะครับรอเพิ่งลงมาได้วันแล้วครับ ต้องเดินก่อนนะครับรอครบมามีกันแล้วครับ เดี๋ยวไปจุ่มกัน ที่ข้างหลังครับเดี๋ยวผมไปใต้เลยน้ำผึ้งครับ อ่าครับเปิดเปิดครับได้มาแล้วครับ นี่ครับผมก็มาตำกบมาไหมครับตัวตามมามาครับไปกันเดียว นั่นครับจับหนีในป่าไร่นะครับอยู่ป่ายาง ป่ายางไก่ครับก็ไม่ได้ครับรอกครับ นี่ครับคนมานำครับช่วยครับคนมานำคนนี้ครับปิดตาครับ นี่ครับเลยครับ นี่ก็เป็นน้ำครับ ปิดตาด้วยครับก้นตกก็ไม่ปลื้อครับแต่ปิดตาแบบนี้ครับ หลอมันอุดรูเลยครับน้ำไม่เข้าครับ อันนี้ก็เป็น หัวน้ำกันครับตรงนี้มันโตมานิดนึงครับโตตามกิ่งแต่มันติด ลูกพึ่งมันน้อยๆบางครับ นี่ครับมันเขียนอะไรครับ คนมาน้ำล้วนๆครับ อยู่เลยครับ นี่ครับน้ำผึ้งครับ นี่เดือนหน้านะครับ เดือนหน้ากำลังขึ้นแล้วครับอย่างก็เดือนหน้าเดียว ครับมาช่วงครับ อืม อ่า ว่างครับ อืม พี่หยอครับ ยกมือเลยครับเดือนหน้าครับน้ำผึ้งว่านพันนะน้ำผึ้งเดือนหน้าครับเดี๋ยวก็แรงครับเนี่ยครับ เห็นด้วยครับผม ประมาณสองขวดครับก่อนมาน้ำ โปรจ้างผมดุมาเยอะครับเนี่ยครับ ก่อนนี้ไปจับหลังนู้นครับใจไม่เจียวครับ นี่ด้วยตัวมันครับน้องก็ครับ วัน เนี่ยผมจะตัดครับ ว่าคนเที่ยวในบ้านเราก็อยากกินกับลูกบึ้งครับ ก็นะครับ ตัดเป็นชิ้นไปครับได้ตุ้งครับแต่เดี๋ยวมันใช้ไม่ยากครับ เนี่ยครับถ้าเคย จ้างไปลาบจ้างไปยำก็ได้ครับ ถ้าเหมือนผมจับไม่เคยบ้านครับผมก็ได้มาเรียมครับ จะจุ้งไปก็เรียมนะครับถ้าเคยก็ต้องก็ไปอย่างที่ครับมันก็มีจำบางนะครับเดี๋ยวกบๆเนี่ยครับไปวิ่งกบๆมันก็จำธรรมดาครับ ถ้าจุ้งไปครับแต่ถึงกลางมันก็อย่างดีครับ เนี่ยตัดตัดลงมาเลยครับได้ที่เป็นครับที่เป็นร่องเป็นด้วยด้วยครับร่องเป็นเนี่ยครับเต็มดีครับเนี่ยครับเป็นตัวของมันครับ ป้าไปลาบป้าไปย่ำมากินด้วยครับเนี่ยต้มยำมากินด้วยครับ เมนูเด็ดๆครับนานๆที่ได้ ได้กินสักครั้งนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปผมครับขอบคุณมากๆครับ ครับจุมิกตีนครับโอน้ำครับ อ่าครับผมปิดตายครับ กินนะครับวันนี้ครับ อืมร้อยครับคุณคุณเลยครับกินครับ ตัดตัวมันครับมากินครับเนี่ยครับเราก็มาเหยาถุงครับตัวมันครับ ถุงไปเที่ยวได้ครับเนี่ยครับกล้องดีๆอย่างพี่ครับนั่นๆที่ปีได้กินครับพี่อ้นครับ ร้อยๆครับนี่ครับจุ่มน้ำผึ้งครับกินครับตัวมันมันร้อยครับ พอได้กินนะครับ
ตอนกินดี
อืม คนก็มาครับพอจับพึ่งเด็ดครับ
เลย
แล่นครับตรงด้วยครับน้ำพึ่งครับ จุ่มน้ำพึ่งครับตรงนั้น
ตกกะตกกะ ไปกินแล้ว
อืม นี่ครับ จุ่มเก๋ๆครับน้ำพึ่งก็ใช้บุญใบกล้วยครับไม่หายครับตามไม่หายครับ
กินไหนปลานี่เว้ย
อืม
กินดิบกินดี กินไอ้เม็ดไอ้นู่นตัวเดียวใจ
อืมครับไหลตรงหน้าด้วยครับ อยากกันครับแต่ผมกินไม่ได้กันในกระเดียวรบครับ กินน้ำว่านครับผม อันนี้ตัวมันจุ่มน้ำผึ้งนะครับ
อืม
อืมครับร่อยครับ
กูปลาอะไรกินกันนู่นกินได้อยากแลบแล้วกู
ลองเล่นอ่ะร้อยเบือ
สุดยอดครับสุดยอด ปกติพึ่งเด็ดพอดีครับน้องครับก้นก็มาแล้วครับ น้องครับก้นเดิมตกแล้วครับเบิร์นนะครับ เหมือนก้นกับเดตั้งคิดเหมือนก้นน้องเก้าเก้าแล้วครับก้นตกแล้วครับแต่นี่อยู่ตีกระตมได้ได้ครับ พอได้ยกก้นครับ มากินกันต่อครับกินกันต่อ <laughs> อืม
อ๋อยอยากไปเลยคุณนู่
โอ้ร่อย งำสุดยอดครับสุดยอด
อืม
อ่าครับโอเคครับ